ไม่มีปัญญาแต่ว่าอยากได้มาเป็นเจ้าของ แค่เป็นตัวสำรองน้องก็ไม่มีใจ แอบรักแอบบอก บอกรักน้องทุกวันไป น้องก็ไม่สนใจ จะทำยังไงให้เธอสงสาร ไม่มีเงินตราลากตัวเธอมาเข้าไปกักขัง กลัวชีวิตจะพัง ความหวังก็ได้แค่รอ ทั้งจนทั้งหล่อ พอพอพระเอกหนังไทย ใครหนอจะมีใจมาเดินร่วมทางกับรักของเรา ช้ำแล้วช้ำอีก ชีวิตอยากปลีกวิเวกจะทำยังไง ใจหนึ่งอกหัก ใจหนึ่งรักน้องนางจะตาย แต่ก็ต้องทนไป รอไปยังไม่มีหวัง ไม่มีปัญญา แต่ว่าอยากได้มาเป็นเจ้าของ อยากเป็นตัวสำรองน้องน้องก็ไม่มีใจ รอแล้วรออีก จำต้องทนตลอดไป เป็นตัวสำรองไม่ได้ จะไปทำอะไรหนอเรา ช้ำแล้วช้ำอีก ชีวิตจะปลีกวิเวกจะทำยังไง